ค่ะ ต่อไปก็จะมาสอนการ run ขวด IV นะคะ จากการที่คำนวณชั่วโมงแล้วเรียบร้อยเนาะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ แพทย์สั่งให้ 5% DN ส่วน 2 1,000 ml เนาะ weight 80 cc per hour นะคะ เริ่มให้ตอน 9 โมงนะคะ เราจะมาคำนวณว่าหมดภายในกี่ชั่วโมงนะคะ ก็ให้เอา volume นะคะ หารด้วย rate นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 1,000 หาร 80 นะคะ ก็จะได้อยู่ที่ เท่าไหร่ ประมาณ 12 กว่าๆเนาะ 82 16 4 ประมาณ 12.5 ก็อยู่ที่ประมาณ 12 ชั่วโมงนะคะ เนาะ เสร็จแล้วเมื่อเราได้ 12 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็เขียนลงใบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 21 นาฬิกานะคะ หมดวันนี้ นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็จะมาทำการ run ลงไปที่ขวด IV นะคะ ขวด IV นะคะ ก็จะมี เห็นนะคะ จะมี 2 ฝั่ง มี close กับ open นะคะ เราจะใช้สเกลฝั่ง close เนื่องจากเราให้ในระบบปิด ถ้าเป็นระบบ open ก็คือระบบเปิดในกรณีที่เรามีการเสียบเข็มแอร์นะคะ หรือมีการเปิดไล่แอร์เนาะนะคะ ข้อสังเกตก็คือเวลาให้แบบ open เนี่ย ขวดจะไม่แฟบนะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบ close ขวดมันก็จะแฟบลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นสเกลมันก็จะมีความห่างกันนะคะ เสร็จแล้วสังเกตว่าจะมี 10 ขีดนะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 นะคะ เวลาเราคำนวณเราก็จะแบ่งเป็น 4 ช่องนะคะ เริ่มจากขีด 1,000 แบ่งเป็น 4 ส่วนก็จะส่วนละ 250 นะคะ ก็จะเป็น 750 500 250 แล้วก็ขวดหมดนะคะ ดังนั้นอันนี้เราเริ่มให้ 9 โมงนะคะ เราก็จะเริ่มเขียน 9 โมงนะคะ เสร็จแล้วทั้งหมด 12 ชั่วโมงใช่ไหมคะ เราก็จะหาร 4 หาร 4 ก็จะเป็นช่องละ 3 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเขียนรันไป 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 นะคะ แล้วก็ 19 20 21 นะคะ ก็จะตรงกับใบ IV นี้เนาะนะคะ ให้ 9 โมงหมด 21 น.แบ่งเป็น 4 ช่อง 1 2 3 4 อันนี้คือสัญลักษณ์ว่าน้ำเกลือหมดนะคะ ประโยชน์ของการทำแบบนี้นะคะ ก็คือจะช่วยให้เราสังเกตนะคะ ขณะที่คนไข้ได้ IV เนาะว่าได้ตามเรทที่เราได้ปรับไว้หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดช้าไปเร็วไปเราก็จะได้ปรับตามอัตราหยดของคนไข้นะคะ ค่ะ จะมีอีกกรณีหนึ่งนะคะ ในลักษณะของการที่คำนวณชั่วโมงเนี่ย เราไม่ได้ตรงเป๊ะๆนะคะ ในชั่วโมงที่ถ้วนๆนะคะ อย่างเช่น 0.9% normal saline rate 100 cc per hour นะคะ เมื่อเราคำนวณตาม rate แล้วเนี่ย ใช้ volume หาร rate ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 1,000 หาร 100 นะคะ เมื่อเราคำนวณแล้วจะได้ 10 ชั่วโมงนะคะ พอเป็น 10 ชั่วโมงปุ๊บ เราจะมาแบ่งเป็น 4 ส่วนใช่ไหมคะ แบ่ง 4 ส่วนนะคะ แสดงว่า 10 หาร 4 ก็จะได้เท่ากับ 2.5 ชั่วโมงนะคะ แสดงว่าส่วนละ 2.5 ดังนั้นเวลาเรานำไป run ที่ขวด IV นะคะ อันนี้ 0.9% normal saline เนาะนะคะ เวลาเรา run เหมือนเดิมเลยนะคะ แบ่งเป็น 4 ส่วนที่ฝั่ง close 1,000 750 500 250 แล้วก็หมดนะคะ ดังนั้นอันนี้เริ่มให้ตอนเวลา 10 โมงนะคะ ช่องละ 2 ชั่วโมงครึ่งก็จะเป็น 11 12.5 นะคะ จุด5คือครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็น 12.30 นะคะ ล็อกต่อไปบวกไปอีก 2 ชั่วโมงครึ่งก็จะเป็น 12 13 14 บวกอีกครึ่งหนึ่งก็เป็น 15 นนะคะนะคะ 15 บวกไปอีก 2 ชั่วโมงครึ่งก็จะเป็น 16 17.30 นะคะ ช่องสุดท้ายนะคะ 17.30 บวกไปอีก 2 ชั่วโมงครึ่งก็จะเป็น 20 นนะคะ แค่นี้เองง่ายมากเลย แต่ว่าเราต้องสังเกตนะคะว่าถ้าเราคำนวณได้จุด5แสดงถึงครึ่งชั่วโมงเนาะเราต้องบวกทีละ 2 ชั่วโมงครึ่งแบบนี้นะคะ โอเค